สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สรรหามาฝาก จากชีวิตบ้านๆคือเก่าพี่น้อง มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่านำของบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ มื้อนี้ นำลายผ้าไหมมัดหมี่ มาให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เพิ่นมัดหมี่ที่อยู่ในโฮงนะคะ วันนี้เราจะนำลายไก่น้อย เป็นไหมมัดหมี่ลายไก่น้อย หรือว่าลายไก่ตอก ค่ะ นำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งตั้งแต่อยู่ในโฮงมัดหมี่ตั้งแต่บ่ทันได้ย้อม ตั้งแต่เริ่มมัดเลยนะคะ บ่ทันได้ย้อมบ่ทันได้โอบ มาเบิ่งความแตกต่างว่า ระหว่างการตอนที่เพิ่นมัดกับตอนที่เพิ่นต่ำ มันจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะคะ นี่ละจ้าภูมิปัญญาการออกแบบลายนะคะ ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ เมื่อมัดแล้วเพิ่นก็จะเอาไปลงสีไปโอบสีนะคะ มักสีใดเพิ่นก็จะเอาสีนั้นลงไป ตามขบวนการนะคะ คลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งตอนมัดมาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งนำกันตอนมัดแล้วก็ตอน เพิ่นต่ำ เสร็จสรรพในคลิปเดียวเลยนะคะ มาดูความสวยงาม ว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดนะคะ หลังจากที่เพิ่นไปใส่สี ต่ำแล้วจ้าพี่น้อง มีลายไก่ตอก มีไหมนะคะ ไก่ตอกหันหน้าใส่กัน มาเบิ่งพี่น้อง สวยงาม
นี่ผ้าลำด้วยเนาะซุมนี่เนาะ
เออ แต่
เนี่ย
บ่เหลือ30กว่า
33ติ
33ลำ
โอ้33
มันมี53กับ3ลำ
โอ้มีไก่มัน33
เอาน้องปอยพี่ไปใส่ละ
ลายไก่ตอก เครือสีดำ สีดำอมตะ
ให้เราขึ้นย่างขึ้นโคกไปตักเอา
จ้าพี่น้อง โอบเหลืองโอบแดงนะคะ เหลืองแดง มีโอบนะคะ ลายพื้นนี้
ตามอีก
ตำเองพื้นนี่ตำเอง ลายไก่น้อย ไก่น้อยคือไก่ใหญ่
ไอ้ตอก เอาว่างแค่นี้
ตีนยงหรือตีนหยังไม่ใหญ่น่ะตีนยงเต
เติมมาถึงตัวเจ้าของ
ตีนยงตีนยงตีนยง
ถ้าฉันได้ไปอันเอาผักกระแยงฉันสิเอาไปให้ดอกอ่ะ
โอเค เดี๋ยวสิไปเปิด เจ้าของแล้ว
ใจก็ยังมีว่าเจ้าของตำ ใช่ โอ้ยจะเปล่าไปได้ค่ะเดี๋ยวไปตาไข่จะข้าว ผักกระแยง
อยู่ไส
เครือดำ
อยู่ใจอยู่บ้านอยู่ดอก บ่นี่ดอกเดี๋ยวจะเปล่าไปเลยไปตำ
อันนี้ก็กระสวยใส่หลอดต่ำ